อ่ะวันนี้มาเฉลยโจทย์ของ ยู เอส เอ เอ็ม โอ กันนะคะ ก็คือ จุดยอดที่แตกต่างกัน สาม จุดจะถูกเลือกแบบสุ่มจากจุดยอดของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าที่ สอง เอ็น บวกหนึ่ง กำหนดไว้ หากตัวเลือกทั้งหมดมีความน่าจะเป็นเท่ากัน ความน่าจะเป็นที่จุดศูนย์กลางของรูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดไว้ จะอยู่ภายในสามเหลี่ยมที่กำหนด โดยจุดสุ่มสามจุดที่เลือกคือเท่าไหร่กันนะคะ อ่ะ เราจะเห็นไหมว่า มีหลายวิธีเลยนะคะที่จะใช้ในการเลือกจุดยอดทั้งสามจุดเลยนะคะ ก็คือ สอง เอ็น บวกหนึ่ง เลือก สาม วิธีในการเลือกจุดยอดของทั้งสามจุดนะคะ อ่ะ ซึ่งนะคะ ถ้าเราจะนับตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆในรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ รูป ลอง ลองวาดรูปหลายเหลี่ยมดู อ่ะ ลองวาดดูนะคะ รูปหลายเหลี่ยม เราก็จะนับตามเข็มนาฬิกานะคะ คือนับไปเรื่อยๆ จุดนี้ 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 จุดนี้นะคะ นับไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็แสดงว่าจากโจทย์นะคะ ความเป็นไปได้ที่ว่าเราจะได้จุดยอดแรกตามที่เราต้องการก็คือจะเป็นจุดของ สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ ซึ่งพอเราเลือกแล้วนะคะ เราจะต้องไปเลือกจุดยอดอีกสองจุด อ่ะ ต่อไปจะเลือกจุดยอดสองจุดถัดไป อ่า คือเราเลือกไปแล้วหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ก็คือ n เลือกจากสามใช่ไหมคะ เราเลือกไปสองแล้ว แล้วเราเลือกไปหนึ่งแล้ว มันก็จะเลือกได้แค่สอง คือ n เลือกสอง แต่เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าทั้งหมดมันเท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือข้างหน้าก็คือ n ซึ่ง n บวกหนึ่งเลือกสามและ n คูณกับ n เลือกสองนะคะ เป็นวิธีที่เลือกจุดยอดของทั้งสามจุดที่เราลองสุ่มมานะคะ อ่า ครูลบอันนี้นะ ไว้ อืม ดังนั้น ความน่าจะเป็น ที่รูปสามเหลี่ยมไม่มีจุดศูนย์กลาง กลาง คือ อ่ะ จากรูปเมื่อกี้นะคะที่ครูวาดไปก็คือ ตอนนี้เราจะนับวิธีในส่วนที่ไม่มีจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ รูปรูปหลายเหลี่ยมที่ไม่มีจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดจากรูปก็คือเป็นวิธีที่จุดยอดทั้งสามจุดที่เลือกวางระหว่าง n บวกหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาหาความน่าจะเป็นที่รูปสามเหลี่ยมไม่มีจุดศูนย์กลางกันค่ะ คือ P จะเท่ากับ อ่ะ สอง n บวกหนึ่งนะคะ n เลือกสอง ส่วนด้วย สอง n บวกหนึ่ง เลือกสามนะคะ อ่ะ จะเท่ากับ สอง n บวกหนึ่ง คูณด้วยอะไรตรงนี้ n fac ส่วน n ลบสอง แฟก สอง แฟก อ่ะ เสร็จไปแล้ว อ่ะ ส่วนต่อก็จะเป็น สอง n บวกหนึ่ง แฟก หารด้วย สอง n บวกหนึ่งลบสาม แฟก คูณ สาม แฟก อ่ะ จะเท่ากับ สอง n อ่ะ ครูคิดรวมตรงนี้ไปเลยนะ ตรงนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่ จะได้เท่ากับ สอง n บวกหรือลบ ลบ สองแฟกอ่ะ โอเค ต่อไปจะเท่ากับ สอง n บวก หนึ่ง คูณด้วย n แฟกส่วน n ลบ สองแฟก สองแฟก หารด้วย อ่ะ ตรงนี้เราคิดแล้วจะเป็น อุ้ย สอง n บวก หนึ่งแฟก หารด้วย สอง n ลบ สองแฟก สามแฟก อืม จะเท่ากับ นี้จะเป็น สอง n บวก หนึ่ง คูณกับ n คูณกับ n ลบ หนึ่ง อ่ะ ส่วน สอง ตรงนี้นะ สองแฟก ก็คือ สอง คูณ หนึ่ง นะ ก็เท่ากับ สอง จะย้ายไปอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเท่ากับเศษ หนึ่ง ส่วน สอง อืม ต่อไป นี้ สามแฟก ค่าเท่ากับ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เป็น สอง ตรงนี้เป็น หก อ่ะ จะได้ เศษ หนึ่ง ส่วน หก คูณด้วย สอง n บวก หนึ่ง คูณด้วย สอง n คูณด้วย สอง n ลบ หนึ่ง อ่ะ จะเท่ากับ สาม n โอ้ ใส่วงเล็บดีกว่า สาม n n ตรงนี้ n ลบ หนึ่ง ส่วนด้วยนี่ หก ตัดเป็น สอง n คูณด้วย สอง n ลบ หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เราจะได้แล้วว่าความน่าจะเป็นที่รูปสามเหลี่ยม โอ้ ไม่ใช่สิคะ รูปที่อะไร รูปหลายเหลี่ยม อ่ะ อืม รูปหลายเหลี่ยม นี่นะคะ อ่า ต่อไปโจทย์ถามว่า จุดสุ่มสามจุดที่เลือกคือจุดใด อันนี้จะเป็นเรื่องของรูป ภายในรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดแล้วนะคะ อ่ะ ความน่าจะเป็น ที่ จุด อ่ะ ภายในรูปสามเหลี่ยม สามจุดเลือก ภายใน รูป สามเหลี่ยม สามจุด เลือก คือ อ่ะ หนึ่งลบ p คือความน่าจะเป็นนะคะ เท่ากับ สอง เอ็น คูณด้วย สอง เอ็น ลบ หนึ่ง ลบกับ สาม คูณด้วย n คูณด้วย n ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ็น คูณกับ สอง เอ็น ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ เอ็น กำลังสอง ลบ สอง เอ็น ลบ สาม เอ็น กำลังสอง บวก สาม เอ็น ข้างล่างอาจจะเป็น สี่ เอ็น กำลังสอง สอง เอ็น คูณลบ จะได้ลบ สอง เอ็น อ่ะ สี่ เอ็น กำลังสอง ลบ สาม เอ็น กำลังสอง ได้เท่ากับ เอ็น กำลังสอง ต่อไป ลบ สอง เอ็น บวกกับ สาม เอ็น ได้ บวก เอ็น อ่ะ ข้างล่างเหมือนเดิมไว้ก่อน เป็น สี่ เอ็น กำลังสอง ลบ สอง เอ็น จะเท่ากับ ดึง n ออกมา n บวก หนึ่ง ส่วนด้วย ข้างล่าง อ่ะ เราดึง n ดีกว่า จะได้ตัดได้นะคะ n ก็เท่ากับ สี่ เอ็น ลบ อ่ะ ลบ สอง จะเท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนด้วย สี่ n ลบสอง ถ้าทำตอบก็ได้นะคะคำตอบแต่ว่าถ้าตอบแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าเราเห็นว่าข้างล่างมันยังแยกได้ใช่ไหมคะเราก็สามารถแยกต่อได้ค่ะจะเป็น n บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง คูณ สอง n ลบหนึ่งค่ะอ่ะ นี่คือคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ค่ะ